แต่ว่าก็สะสมกันไปเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ค่ากระฟอกค่ากาแฟ ค่าปลาทูพี่น้องปลาทูมาป่นครับ พอได้ก็ ค่าปลาทูมาป่น ปันลูกปันเมียกินพี่น้อง แต่ว่ายางราคายางก็ลงเด้อพี่น้อง ราคายางการ อยู่ที่ยางสดก็26 บาทหนึ่งพี่น้อง ยางสดนะครับ ยางลงนี่พี่น้อง ถ้ายางค้างคืนยางนั่นก็ ที่ออกอยู่ พี่น้อง ก็สิได้ราคาอยู่ ราคาก็30 บาท แต่ว่านี่บ่าวรุ่งเรืองบ่ได้ขาย อะไรนำหมู่จักเทื่อพี่น้อง บ่ได้ขายไอ้ยางเข้าลานนำหมู่จักเทื่อพี่น้อง บ่ได้ขายค้างคืนบ่ได้พักชั่วโมงนำหมู่จักเทื่อครับ บ่าวรุ่งเรืองมีแต่ไอ้ จกไปขายโลดจั่งซี้นะพี่น้อง บ่ได้ อันนั้นหมู่จักเทื่อพี่น้อง แต่ว่า ต้นออกแหน่บ่ออกแหน่พี่น้อง สะสมกันไปเนาะครับ เพื่อนๆก็สามารถทักทายกัน กับบ่าวรุ่งเรืองได้เด้อพี่น้องพูดคุยทักทายกันเล่นกันได้ครับผม พูดคุยทักทายกันครับ อาชีพก็จั่งบ่าวรุ่งเรืองบ่ครับผม อาชีพกรีดยางเนาะพี่น้องเนาะคนสวนครับ กรีดฟอกกรีดยางครับ ต้นออกแหน่บ่ออกแหน่พี่น้อง ยางมันก็บ่ส่ำกันพี่น้องเนาะ ต้นน้อยต้นใหญ่แหน่ต้นมันบ่ส่ำกันครับพี่น้องยางบ่าวรุ่งเรือง น้อยแหน่ใหญ่แหน่ ต้นออกแหน่บ่ออกแหน่พี่น้อง ต้นน้อยต้นหยังบ่ส่ำกันพี่น้อง แต่ว่ารอบหนึ่งขายก็ได้อยู่พี่น้อง 1,000 กว่าบาทครับ หลายมีดนะพี่น้องเนาะถ้าได้หลายมีดก็ได้ราคาอยู่เด้อพี่น้อง ได้อยู่2,000 3,000ครับ ได้หลายมีด เพื่อนๆสามารถทักทายได้เด้อพี่น้อง ทักทายพูดคุยกันครับผม ทักทายพูดคุยกันกับบ่าวรุ่งเรืองพี่น้อง อาชีพเสริมครับพี่น้องกรีดยางอาชีพเสริมครับ อาชีพหลักบ่าวรุ่งเรืองก็คือเป็นช่างครับ ช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เด้อพี่น้องเนาะ รถจักรยานยนต์พี่น้อง บ่าวรุ่งเรืองเป็นอาชีพเสริม พอได้ค่านมลูกครับ ตัวนี้ก็บ่ค่อยออกปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็สะสมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ กรีดไปกรีดมาก็หลายเข้า ไม่ออกปานใดพี่น้อง บ่าวรุ่งเรือง สวัสดีทุกผู้ทุกคนผมเด้อครับผมแต่เช้าตรู่เลยครับผม หาเพื่อนๆเขาสวนกรีดยางครับผม ต้นออกแน่บ่ออกแน่พี่น้อง ปนเปื้อนกันไปครับ ปนเปื้อนกันไปครับแต่ละต้น ต้นออกแน่บ่ออกแน่ หน้าสูงหน้าต่ำพี่น้อง ต้นใดหน้าตายเขาก็เปิดหน้าใหม่